สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาลงปลาทางอุดรนะครับพี่น้องตำบลกุดซาครับ จังหวัดอุดร เปลี่ยนบรรยากาศมาชมแหแพครับพี่น้อง ราคาบัตรอยู่ที่ 1,000 บาทต่อทุกท่านครับ19ท่านครับพี่น้อง มารอลุ้นกันครับผู้ใดจะมานของใหญ่ครับพี่น้อง เริ่มแล้วครับผม บาทแรกจวดแล้วครับ เริ่มแล้วครับผม
ใหญ่นะครับพี่น้องครับวันนี้น้อง
มาลุ้นกันครับพี่น้อง
จากที่หลักทางอำเภอเมืองครับจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ 1,000 บาทนะครับที่นั่งครับ นี่จากร่วมบรรดาเซียนแหนะครับมาจากทั่วสารทิศครับพี่น้องครับ
โอ้ครับเอาแล้วพี่น้องโอ้ปลาในท้องครับพี่น้อง ได้แล้วครับเรียบร้อย โอ้พุ่นนะดังเลือกเขียวครับแพร่เขียวโอ้หมุนแล้วครับพี่น้องหมุนแล้วพุ่นอ่ะโอ้ยอยู่ไปอยู่ โอ้สอนนะครับโอ้ยพุ่นครับน้ำกระจาย หมุนแล้วพุ่นอ่ะโอ้ยหมุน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  ปาดเอา
ไปแล้วครับขาดไปเหีย
อยู่ไปอยู่แล้วครับนะ
มีขาดแล้วว่าเหียดูนี่ครับพี่น้อง10 โลสบายสบาย
หมุนแล้วครับหมุนแล้วโอ้ยเห็นตาหางตีน้ำ
เรียบร้อยสุดยอดครับ นี่ครับผมหนึ่งหางมาแล้วครับหนึ่งหาง
ขึ้นยังครับ
ไปแล้วครับนำไปแล้วแต้มหนึ่งครับเส้นหนึ่งครับ
ยังเด้อครับ
คนที่สอง
ขึ้นเรียบร้อยครับปาดหัวบักใหญ่บนนี้พี่น้องพุ่นน่ะ
10 อัพแน่นอนครับพี่น้องปลาตัวนี้นะครับ
เอาแล้วพี่น้องพุ่นน่ะผู้ใดรางวัลว่าหันครับ
กันพี่น้อง มาใกล้ๆ
ดึงนะครับผม
ไอ้เจ้านี่เขาไปเลยที่เงียบแต่ว่าพี่ได้ไอ้เจ้านี่
หมุนแล้วครับหมุนละ
เวียหน้ากล้องเวียหน้ากล้องเวีย
จะได้พี่น้องเอา พี่น้องขึ้นกันไปขึ้นกันไปพี่น้อง เป็นกันไหนพี่น้องเป็นกันไหนพี่น้อง
เอาดึงแล้วครับผม ฮึบ อยู่ไปอยู่ครับ โอ้ยพุ่นนะพี่น้อง ดึงครับดึงครับโอ้ติดงาไหมพ่อโอ้
ตัวไง
ฮึบ ปาดครับผลสลามน้ำจืดพี่น้อง
อัพไปนอนครับปลาตัวนี้ครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
สองว่ะ
สองมาสั่นสองมาสั่นสอง
ไอ้จอนนี่สองแล้วว่าไอ้จอนนี่
อยู่ใกล้ๆอู้
โอ้ยตีหน้าหัวใจครับผม
พี่น้องมึงใกล้ๆพี่น้องมึงใกล้
ขึ้นแล้วครับ โอ้ครับเอา หมุนเรือเรือตามกันละ โอ้สองครับพี่น้องเขาคู่เขาคู่ โอ้ยคุณครับสามหมุนอ่ะ บ่แม่นสามหมุนบ่ละโอ้ยน้ำเดือดหมุนแล้วครับ
หมุนแล้ว
หมุนแล้วครับหมุนแล้วครับผม
หมุนแล้วหมุนแล้ว
บ่แม่นสามหางหมุนครับพี่น้อง
หมุนแล้วครับหมุนแล้วครับ
ดึงนะครับดึงนะครับ
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว โอ้ยคุณครับ
พ่วง
โอ้กองเสียเขามาเด็กน้อย <laughs> ฟันวัยรุ่นฟันวัยรุ่นฟันน้ำนุ่มครับ
สองมาสองหางสอง
เด็กน้อยก็เสียคุณนะครับยุงเรียน
พี่น้องเอา เอาลงไป
วัยรุ่นฟันน้ำนมเอาละครับอู้น้ำกระจายครับอู้ย
งัดขึ้นไป
คุณนะครับเอา
งัดหางได้แล้ว
เรียบร้อยครับพี่น้อง
เสียจังไดบ่นี่เสียจังไดบ่นี่เอาได้บ่
โอ้สองหางตัวนี้ครับพี่น้องไว้มันสาม
สุดยอดครับสุดยอดเอา
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอากูเขาเจ้าเคยได้ก็ได้
อู้หลายตัวพร้อมมาสั่นพี่น้องเอา
เอามา
ว่าแนวนั้นเนาะบ่ได้เนาะ
หลายตัวพร้อมครับ
หลายตัวความบ่ซั่นว่าพี่น้อง เป็นแนวใดเนาะบัดนี้เอา ตีหน้าปัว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 เลยครับ
ปลาก็เริ่มเข้าฟังแล้วครับ หลังจากวันนึง
เอาบันอยู่บ่อยู่ครับพี่น้อง
แหไปเทือละสองครับ
หวนนะครับกองเสีย อู้ยครับ เอา
เอาไหวบ่ไหวบ่ ครับพี่น้องเบิ่งกันครับ
ดึงอยู่บ่ครับดึงอยู่บ่เอาลากเรือลากแพไปแล้วพี่น้องเอา
บังระบืน
ลากแพแล้วพี่น้อง
ไหวบ่ไหวบ่ว่าซั่น มื้อนี้หามีผู้ซอยพี่น้อง
โอ้ยขึ้นมาแล้วหนึ่งครับขึ้นมาแล้วหนึ่ง สองสองเห็นสองสามสี่ปาดดอกนี้ครับพี่น้อง สี่หางครับ ปาดเอา อุ้ยดอกเดียวสี่ครับพี่น้อง ปาด มันมาเป็นมูเลยครับ
ได้ดึงแล้วพี่น้องได้ดึงแล้วครับได้ดึงแล้วครับ
สี่เลยครับดอกเดียว
เอามา โอ้ยพี่น้องเลยเอาสุดยอดครับผม
โอ้ยตีน้ำอยู่ครับโอ้ยพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะโอ้ยว่ามันหางเรือตีน้ำครับพี่น้องพุ่นอ่ะ
โอ้ยบ่ได้ว่าช็อตนี้นะ
โอ้ยขึ้นแล้วครับผมเรียบร้อยครับผม เฮ้ยเสียงกองเสียกรีดการเลย เอาแล้วพุ่นอ่ะขึ้นอีกแล้วพุ่นอ่ะ
หางคุณพี่น้อง
ปาด
เหนืองัดขึ้นอีกแล้วครับพี่น้อง หางที่สองพี่น้องครับ
จากหางครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เขาจากหางสองครับอุ้ยเอาขึ้นอีกแล้วโอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง
นะครับสองหางเลยครับ โอ้โห
เป็น10แล้วครับพี่น้องปลา เบิ่งปลาในแพ
พี่น้องตีน้ำต่ำๆพี่น้อง โอ้ยคนตกน้ำโอ้ยในวันผู้ใดหน้าปากท่อหน้าปากท่อ เบิ่งนะครับ ที่เป็นจักหางพี่น้องเลี้ยนเหนือ
โอ้โหตีน้ำแล้วพี่น้องคุณนะ
ตีน้ำต่ำๆเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
เรียบร้อยครับผม
คิวครับผม คุณนะครับผมจะซ้อปากอันนั้นครับเรา
อีกแล้วครับพี่น้องอู้พูดนะครับอู้ภาพอาจจะประชันนะครับพี่น้องเนาะโทษไว้นะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาสองว่าเสือเขียวเขาครับพี่น้อง เอา
ของ
อุ้ยพูดครับ เอาแล้วครับเอาเสือเขียวเขาพี่น้องเอา
เอาเสียเขียวเอาเตือนเอากองดักแล้ว
หมุนกันละโอ้เสียเนี่ยขึ้นแล้วครับอุ้ยสองหางครับสองหาง สองหางครับพี่น้อง
คุณนะครับผม
เอาแล้วครับผม โอ้ยเสียเนี่ย สองหางครับพี่น้อง
ไม่เขาเส้นไม่เอาตัวเขาเส้นไม่เหมือนพี่น้อง
ดึงแล้วดึงแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับเอาแล้วโย่แล้วครับพี่น้องอุ้ยตีน้ำอุ้ยตัวบักไงครับพี่น้องเอา พูดอ่ะ ปาดครับพี่น้องเอา บ่มีผู้ใดมาวานเอาวานบ่ถึงมุมจักเทื่อ <laughs> เอาแล้วครับพี่น้องเอาอยู่หน้ากล้องนี่ละ โอ้ยเอาแล้วพี่น้องเอา
มาแล้วเอาสองมากันพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นบ่วานมาฮอดผีจักเทื่อเด้ เล่าเขามาวานฮอด <laughs> เอาแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้ว
สองหน้ากล้องครับ มาแล้วครับผม เอา
เอา ฟังครับมื้อนี้ โอ้ยตีน้ำครับคุณอ่ะ ฮึบ
จอยเนี่ย ตัวนึงครับตัวนึงครับ
แต้มหนึ่งครับพี่น้องแสดงว่ามีอีกอยู่นี่ บ่มีผู้ใดเขามาวานหน้ากล้องเลยบ่มีผู้ใดก็เขามาถึง <laughs> เสือเขียว โอ้ยตัวบางไงพุ่นอ่ะอุ้มขึ้นละ เอาแล้วพี่น้อง ดึงแล้วดึงแล้ว โอ้จักหางอ่ะอ๋อ สองหางครับพี่น้องโอ้นอนคู่เลยดองนี่บ้าด เรียบร้อยครับพี่น้อง พี่นุวาดบ่ได้ <laughs> เขาคู่เลยพี่น้องคุณอ่ะวาดเอา คุณครับพี่น้อง อู้หมานมื้อนี้ เขาคู่เลยพี่น้อง บ่แม่นเต็มแพ้หรอบ่ <laughs> เขาสามเขาสี่ก็มีเลย
ย่างครับเขาอีกเมื่อวานใกล้
ครับพี่น้องสรุปไฟล์เบื้องคร่าวๆได้บันครับผม ตกลงล่างแล้วครับ อันนี้เบื้องคร่าวๆพี่น้อง สายใหญ่ 17.8 กิโลพี่น้อง
โอ้ย 18
โอ้ตัวนี้อ้วนอยู่ดิ
ได้
17อยู่ดิ
20 กว่า
เอาหางขึ้นดีๆ
20กว่า
โอ้ยเบียดนิดเดียวพี่น้อง16ครึ่ง
ฮะ
16ครึ่งเบียดนิดเดียว
16 ครึ่งครับผม
เบียดนิดเดียว
กินเปื่อยๆมาแล้วครับเป็นเขียวรางวัล
เป็นไงครับพี่น้อง
อึ่ง
15พอดีก็ได้
15ครับผม
อันนี้15เป๊ะของเส้นตีบ15กิโล โอ้ย
ถึงนะครับ
ถึงไหม
บ่ถึง
ก็แล้วคือตัวยกตะเบาที่เส้นไหมเจ้า
กดลงไปอีก
นั่นเจ้า
เอามือกดลงไป
บ่หางมันหางคำดินหางคำดิน
โอ้17กิโลพี่น้อง
17
ยังบ่ผ่านนะครับอันนี้
17ครับ
นาทีที่2ครับ
นั่นบ่ได้พี่น้อง แบบนึงคือตอนนี้
ประมาณนี้นะครับอาทิตย์ชัด
เป็นยังไงพี่น้องวันนี้
13คนพอแล้ว6ไก่พอแล้ว
ตัวนี้ครับ
ว่าตัวนี้ละใกล้เคียงเลย
2 4 5 6หาง
ตัวไหน ตัวกลางกันวะเอา ตัวนี้ง่ายสุดเลย
พี่น้องประมาณนี้นะครับสรุปให้เบิ่ง
เอาตัวกลางเลยเอาตัวกลางเสี้ยนเหียของอุดรธานีมา
10 ตัวไหน อุ้ย
เป็นจังได
16
หาเครื่องพี่น้องโอ
15 เครื่องครับผ้ม
ยเดี๋ยวบังก็ตัวใหญ่เลย
พี่น้อง
เอา ยังแพ้เสี้ยนสนั่นอยู่พี่น้องเอาเนี่ยครับรุ่นดู
ปลาอารมณ์ดีพี่น้องมีแต่หัวโคโลเฮ้ย
เอา นี่ นั่นเดียว16 เดียว
โอ้ 16อันนี้16
16 โลมาดิ
นั่นมันนี่ 16ครับวันนี้
กิโล 16 โลอันนี้ยังรางวัลนะครับรางวัลอึ่งไข่พี่น้องอ่ะลุ้นกันไป
16 พอดี อุ้ย มีรางวัลอันไหนบ่นี่มีคิดรุ่นบ่
มาอีกแล้วมีคนหลอมาอีกแล้ว
ดู
15 โลพอดี
ประมาณ
15นี่ครับตัวนี้
15ครับผมพี่น้อง
15
บ่เกิน15โอเค15ครับผม
ว่าบ่ถึง
ถือว่าบ่ถึงครับมี16 16 เครื่องแล้วก็
ยังมันขึ้น
15 โล
มี16 เครื่อง
15 กิโล
แล้วก็17แล้วก็17เครื่องครับผม
กิโล
15 หมุนเอาทั้ง
สรุปให้เบิ่งคร่าวๆได้พี่น้องพุ่นนะปลาเพิ่นกำลังขึ้นมา ประมาณนี้นะครับผมพุ่นนะขนาดปลาอู้
1,000 บาทยัน6 บาท 1,000 บาท8หางพี่น้องนะครับวันนี้5 วัดเดียว4ตัว
ประมาณนี้ได้อพี่น้องเนาะ
ประมาณแบบนี้
ครับ
พูดครับ
สูสีป่ะ
เอาตัวนี้กันรุ่นเด้อตัวนี้รุ่นเด้อ
ปลา นี่ตัวไง
น้ำกบจะเฝ้าเอาตรงนั้นขึ้นมาก่อน แม่นเอาตัวนั้น ไอ้
ประมาณนี้ครับพี่น้องเจอกันบ่อหน้าครับผมสวัสดีครับ